PRK คืออะไร Trans Epithelial PRK คืออะไร ใครเหมาะจะเลือกการทำ PRK ความคาดหวังหลังจากการรักษาสายตาด้วยวิธี PRK วันนี้ หมอตุลยาจะมาไขคำตอบเหล่านี้ค่ะ PRK เป็นการรักษาสายตาวิธีที่ดั้งเดิมมากๆเลยนะคะ แล้วก็เป็นวิธีที่มีมานานแล้วค่ะ มีความปลอดภัยสูง และวิธีการก็คือขูดผิวกระจกตาด้านบนที่เรียกว่าชั้น epithelium ที่มีความหนาประมาณ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า ไมครอนนะคะ ขูดออกเลยให้เกิดวงกว้าง จากนั้นค่ะ ใช้เลเซอร์ที่เรียกว่า Excimer Laser เจียระไนตำแหน่งที่เกิดแผลกว้างนั้นเป็นการรักษาสายตา การเจียระไนนี้จะเจียระไนตามค่าสายตาเลยนะคะ สายตาสั้นมากก็จะเจียออกมาก สายตาสั้นน้อยก็จะเจียออกน้อย และการเจียนี้จะไปเปลี่ยนแปลงรูปร่างของกระจกตา ทำให้การโฟกัสของภาพนั้นตกที่จุดรับภาพพอดี จึงทำให้ไม่ต้องพึ่งแว่นต่อไป อย่างที่ถ้าเราตามกันมาเราจะเห็นว่าเราทำให้เกิดแผลกว้างของชั้น epithelium ด้านบน เพราะฉะนั้นหลังทำ PRK เราจำเป็นต้องใส่คอนแทคเลนส์ไว้ค่ะ การเกิดแผลกว้างอย่างนี้ทำให้มีอาการเจ็บมาก จนกว่าแผลจะปิด แล้วกี่วันแผลถึงจะปิดประมาณ สองถึงสาม วัน เพราะฉะนั้นการใส่คอนแทคเลนส์ไว้จะช่วยลดอาการปวด จะช่วยลดอาการระคายเคืองหลังทำทันทีนะคะ ในการขูดผิวกระจกตาด้านบนนะคะ บางคนก็จะใช้ใบมีดที่ไม่ได้แหลมมากนะคะ ชื่อว่า Hockey Knife หรือในปัจจุบันนี้นิยมใช้เลเซอร์ขูดแล้วก็ขัดผิวกระจกตานั้นออก ซึ่งวิธีการนี้เราเรียกว่า Trans Epithelial PRK นั่นเองค่ะ เราคาดหวังอะไรได้บ้าง หลังทำ PRK และใครเหมาะต่อการทำ PRK นะคะ คนที่เหมาะต่อการทำ PRK คือคนที่ไม่ต้องการเปิดฝากระจกตา ด้วยลักษณะของการใช้ชีวิตนั้นอาจจะลุยมาก อาจจะมีความเสี่ยงต่อการที่แผลหรือแฟลปที่เปิดที่กระจกตานั้น เปิดหรือย่น ก็คือคนที่ลุยมากๆ หรือมีกิจกรรมที่เป็นลักษณะของ Extreme Game หรือในกลุ่มบางอาชีพค่ะ ที่เขากำหนดมาเลย เช่นอ่ะอาชีพนี้ รักษาสายตาได้ แล้วก็ต้องทำวิธี PRK เท่านั้น นอกเหนือจากนั้นนะคะ หมอตุลยังแอบมีทำในกลุ่มที่แบบตาเล็กมากๆ ที่บางครั้งเครื่องมือนั้นไม่สามารถวางได้ เพราะการทำ Trans Epithelial PRK ไม่ต้องวางเครื่องมืออะไรบนตาเลย เพราะฉะนั้นข้อจำกัดเรื่องตาเล็กเนี่ยจึงไม่ใช่ข้อจำกัดเลยในการทำ PRK และ Trans Epithelial PRK และอีกกลุ่มหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยค่ะ คือกลุ่มที่เรานั้นเนี่ย รู้ว่าคนไข้อาจจะกลัวหรือไม่ร่วมมือ คือคนบางคนนี่นะพอเอาอะไรมาโดนตาใกล้ๆเนี่ยก็บีบตาหรือหนีนะคะคนกลุ่มนี้ค่ะ ถ้าเราซ้อมดีๆนะคะ โอกาสของการทำ PRK จะทำให้เขาเนี่ยสามารถผ่อนคลายได้ สามารถรับมือกับการรักษาสายตาได้ นี่ก็คือกลุ่มที่เหมาะต่อการทำ PRK และ Trans Epithelial PRK อย่างที่เล่าเมื่อกี้ step ก็คือขูดผิวกระจกตา แล้วก็ยิงเลเซอร์ และปิดคอนแทคเลนส์ไว้ เพราะฉะนั้นหลังการทำความคาดหวังมีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยคือเตรียมเจ็บ พอยาชาหมดฤทธิ์เนี่ยนะคะ จะเจ็บเลย เดชบุญนะ มีคอนแทคเลนส์ช่วยปิดไว้ให้ เพื่อจะลดความเจ็บ แล้วก็ช่วยเพิ่มความสามารถในการหายของแผลให้เร็วขึ้น เจ็บอยู่ประมาณ สองถึงสาม วัน ซึ่งหมอตุลแนะนำเลยว่า คนที่ทำ PRK ใน สองถึงสาม วันแรก อย่าเพิ่งไปทำงาน ให้นอนพักเลย ยิ่งเรานอนได้มาก และทุกตื่นเนี่ยเราจะดีขึ้น ความเจ็บ ความมีน้ำตาไหล ความระคายเคืองตา การมองเห็นที่ไม่ชัดจะยังเกิดขึ้นในช่วง สองถึงสาม วันแรก พอหลังจากวันที่สามค่ะ การมองเห็นก็จะค่อยๆดีขึ้น ความเจ็บปวดทุเลาลง เราจะนัดมาถอดคอนแทคเลนส์ประมาณวันที่สามนี่แหละค่ะ เพราะแผลจะปิดแล้ว เมื่อเราถอดคอนแทคเลนส์ได้ จากนั้นเราก็จะดูแผล สิ่งที่เราจะต้องมาดูแลต่อในกลุ่ม PRK คือ หนึ่ง คือการรักษาฝ้า และ สอง คือการรอคอยให้ค่าสายตานั้นนิ่ง ในการรักษาฝ้าเราต้องให้ยาสเตียรอยด์ต่อค่ะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อที่คนไข้ที่ทำ PRK นั้นต้องทำแตกต่างจากวิธีอื่นเลยนะคะ คือให้ยาสเตียรอยด์รักษาฝ้า จนกว่าฝ้าจะหาย ซึ่งโดยเฉลี่ยจะใช้เวลาประมาณ หนึ่งถึงสาม เดือนค่ะ แต่ละคนไม่เหมือนกันเลย การใช้ยาสเตียรอยด์ที่รักษาฝ้านี้ต้องใช้ด้วยความระมัดระวังค่ะ เราต้องระวังการเกิดต้อหินหลังการใช้ยาสเตียรอยด์นาน เราต้องระวังแม้แต่การติดเชื้อเอง เพราะเราได้สเตียรอยด์ เพราะฉะนั้นหลังจากได้สเตียรอยด์แล้วหมอมักจะนัดทุกหนึ่งเดือน หลังจาก ห้าถึงเจ็ด วันการมองเห็นจะยังไม่ชัดค่ะ วันที่สามเนี่ยยังอาจจะวัดสายตาได้เหมือนกับคนสายตาเอียงอยู่เลย เพราะว่าแผลน่ะมาปิดชนกันตรงกลางพอดีแล้วตรงกลางจะหนา แต่หลังจากนั้นเมื่อเซลล์มันมีการถักทอมีการสอดประสานกันแล้วและแผลหายดีขึ้น การมองเห็นก็จะดีขึ้นหลังหนึ่งสัปดาห์เป็นต้นไป และค่าสายตาจะนิ่งที่สุดประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์นะคะ จะเห็นว่าคนที่ทำ PRK ต้องมีความมุ่งมั่นมากๆค่ะ ต้องใจเย็นคอยได้ กว่าฝ้าจะหาย กว่าแผลจะนิ่ง กว่าค่าสายตาจะนิ่ง กว่าจะหายปวด ทุกอย่างใช้เวลาและความตั้งใจและความอดทนหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเราจะเหมาะกับ PRK หรือเปล่า เราเป็นคนกลุ่มที่ควรทำ PRK หรือเปล่า เราต้องรู้ข้อใหญ่ใจความนี้นะคะ สรุปก็คือว่า เรารู้ว่า PRK เนี่ยเป็นการขุดผิวกระจกตา เอาชั้น epithelium ด้านบนออก แล้วก็เจียระไนด้วยเลเซอร์ คนที่ทำ PRK เหมาะกับคนที่อาจจะวางเครื่องมือบนตาไม่ได้ ตาเล็กมาก หรือในบางอาชีพที่เหมาะ หรือคนที่ทำ Extreme Game การทำ PRK จะเจ็บมาก แล้วก็รอเวลาในการหาย มีความเสี่ยงเรื่องการติดเชื้อเนื่องจากแผลใหญ่ แล้วก็ต้องรอกว่าฝ้าจะหาย รอกว่าการใช้สายตานั้นจะทำได้ดี และค่าสายตานิ่ง เราจะเป็นคนที่เหมาะกับ PRK หรือไม่ เราจึงต้องรู้ข้อนี้นะคะ แล้วลองมองดูค่ะว่าเราใช่คนที่ควรจะเลือกการทำ PRK หรือเปล่า ถ้าใช่อย่าลืมลางานมาเยอะๆ และเตรียมตัวเลยนะคะ